สวัสดีครับ ช่วงก่อนหน้านี้ เคยมีข่าวการขยายอายุราชการจาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบสาม ปี ตอนนี้ค่อนข้างกระจ่างชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ให้ชะลอการขยายการเกษียณอายุราชการจาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบสาม ปีออกไปก่อน เนื่องจากต้องเอางบจากส่วนนี้ไปดูแลกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ก่อนนะครับ แต่ก็จะเป็นการจ้างข้าราชการหลังเกษียณแทน เพื่อรองรับสังคมสูงวัย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรับราชการที่เกษียณอายุเข้าทำงานหมดเลยนะครับ จะเลือกเฉพาะตำแหน่งที่ขาดแคลน หรือมีความชำนาญ ความเชี่ยวชาญเท่านั้น สำหรับคนที่ไม่ได้ถูกจ้างต่อ ถ้าไม่ได้เป็นหนี้อะไร เงินบำนาญก็อยู่ได้สบายๆแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ